สวัสดีค่ะสำหรับการอ่านคำพื้นฐานนะคะ ในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ครั้งที่ 32 นะคะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้หนูอ่านทั้งหมด 20 คำเหมือนเดิมเลย พออ่านจบเสร็จแล้ว 20 คำนะคะ อ่านจนคล่องแล้วเนาะหนูอัดคลิปวิดีโอการอ่านของหนูนะคะ มาให้คุณครูได้ชมได้ฟังนะคะ คุณครูจะได้ดูการอ่านของหนูด้วยเนาะก่อนที่จะไปอัดคลิปวิดีโอกัน เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะคำที่หนึ่งผู้คนคำที่สองผู้ช่วยคำที่สามผู้ชายคำที่สี่ผู้เฒ่าคำที่ห้าผู้ร้ายคำที่หกผู้ให้กำเนิดคำที่เจ็ดผู้ใหญ่คำที่แปดฝักบัวคำที่เก้าฝาชีคำที่10ฝึกหัดคำที่11ฝุ่นละอองคำที่12พระเจ้าคำที่13พระเจ้าแผ่นดินคำที่14พระเจ้าอยู่หัวคำที่15พระที่นั่งคำที่16พระนางเจ้าคำที่17พระราชาคำที่18พระราชินีคำที่19พระเอกคำที่20พวงมาลัย ซึ่งหนูจะเห็นว่านะคะคำที่อยู่ทางด้านหลังนะ ก็จะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ของเราเนาะก็จะเกี่ยวกับเทศกาลของเราในตอนนี้นะคะ ก็คือวันที่5ธันวามหาราชนั่นเองเนาะให้หนูฝึกอ่านนะคะ แล้วก็อัดคลิปวิดีโอการอ่านนะคะ ส่งให้คุณครูได้รับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ